สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลสาวไทย เจองานเบามือแต่ทีมชายต้องปาดเหงื่อ ถือว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้วอลเลย์บอลมีโปรแกรมให้ได้ชมกันยาวๆตลอดทั้งปีจริงๆ แน่นอนว่าที่น่าจับตาที่สุดคือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่นอกจากจะมีโปรแกรมการแข่งขัน เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม แล้วยังมีโปรแกรมคัดไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสอีก ทั้งยังมีโปรแกรมชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย หรือ เอ วี ซี ได้ทำการจับฉลากแบ่งกลุ่มวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ทั้งหมด หก รายการ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งรายการแรกการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ของประเภททีมหญิงนั้นประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพอีกครั้งในรอบ สิบ ปี ครั้งล่าสุดปี สองพันสิบสาม ซึ่งจะแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยระหว่างวันที่ สามถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ ทีม แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ สาม ทีม สอง กลุ่ม และกลุ่มละ สี่ ทีม สอง กลุ่ม แข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสอง ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบที่ สอง ต่อไป และทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่เป็นเจ้าภาพรวมถึงรองแชมป์จากปี สองพันสิบเก้า อยู่ในกลุ่ม เอ ที่มี สาม ทีม ร่วมกับออสเตรเลียและมองโกเลีย กลุ่ม เอ ไทยเจ้าภาพ สอง ออสเตรเลีย สาม มองโกเลีย กลุ่ม บี ญี่ปุ่น กลุ่ม บี หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง อิหร่าน สาม อินเดีย กลุ่ม ซี หนึ่ง เกาหลี สอง ไต้หวัน สาม เวียดนาม สี่ อุซเบกิสถาน กลุ่ม ดี หนึ่ง จีน สอง คาซัคสถาน สาม ฮ่องกง สี่ ฟิลิปปินส์ ขณะเดียวกันวอลเลย์บอลชาย ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม จะแข่งกันที่กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี สิบแปด ทีมเข้าร่วมแข่งขัน แบ่งเป็น หก กลุ่ม กลุ่มละ หก ทีม วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับญี่ปุ่นและอุซเบกิสถาน กลุ่ม เอ หนึ่ง อิหร่านเจ้าภาพ สอง ฮ่องกง สาม อิรัก กลุ่ม บี หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง อุซเบกิสถาน สาม ไทย กลุ่ม ซี หนึ่ง จีน สอง คาซัคสถาน สาม อินโดนีเซีย กลุ่ม ดี หนึ่ง ไต้หวัน สอง บาเรล สาม มองโกเลีย กลุ่ม อี หนึ่ง กาตาร์ สอง อินเดีย สาม อัฟกานิสถาน กลุ่ม เอฟ หนึ่ง ปากีสถาน สอง เกาหลี สาม บังคลาเทศ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ